สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี่นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนะครับ ข่าวสารที่จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเป็นเรื่องประเด็นก่อนเกมที่เราจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ผมจะหยิบ 8 ประเด็นที่น่าสนใจครับ แต่ยังไม่มีเรื่องของการ preview เรื่องของรายละเอียดตัวผู้เล่น เดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันในคลิปหน้า คลิปนี้เรามาพูดเรื่องของเฮ้ยสิ่งที่น่าสนใจก่อนที่เราจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คหรือเปล่านะครับในคืนวันจันทร์นี้ และก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับรบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ และฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Dip CBD นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากสารสกัดกัญชงนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด นอนไม่หลับตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับ มีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเนี่ยช่องทางที่ผมให้ไว้นะครับ แล้วก็ไปปรึกษาฟรีได้เลยนะครับ ใครเนี่ยที่ผมบอกว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยปรึกษาได้ฟรีเลยครับ แล้วก็เขาเนี่ยจะให้คำแนะนำกลับมานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Dip CBD ผมเองก็ใช้อยู่นะครับ เวลานอนน้อยตื่นมาแล้วเนี่ยโอ้โหร่างกายนี่ fresh กระปรี้กระเปร่านะครับ โอเคมาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าครับ เกมกับนิวคาสเซิลนะครับ เราจะเจอกับพวกเขาเนี่ยในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ นัดแรกนิวคาสเซิลเสมอกับแอสตันวิลล่ามา 0-0 ครับ ขณะที่ลิเวอร์พูล ชนะไปได้ 4-2 ท่ามกลางความดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งแนวรับที่รั่วแต่สุดท้ายเนี่ย ตัวสำรองอย่างเคียซ่าก็มายิงประตูขึ้นนำอีกครั้ง 3-2 และปิดท้ายด้วยโมฮาเหม็ด ซาลาห์ เรื่องที่น่ารู้ก่อนเกมคืนวันจันทร์นี้ครับ มีอะไรบ้างครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงเรื่องนี้ พรีเมียร์ลีกปีนี้ผมว่าเป็นปีที่ลุ้นกันมันเลยนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยกดลีดส์ไป 5-0 แมนซิตี้เอง นี่ก็พลิก เขาเรียกว่าผิดคาดเหมือนกันนะครับสเปอร์สครับเจ้าของแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลที่แล้วปีนี้มาดีครับ 2 เกมแรก ชนะรวดเลยครับ เก็บ clean sheet ได้ และบุกไปเอาชนะ ที่เอติฮัดสเตเดียมอีก แล้วเชลซีล่ะ เชลซีนี่ก็เกมรุกจัดจ้านครับ ถึงแม้ไม่มีโคพาลเมอร์ แต่คนอื่นๆแนวรุกของเชลซีก็ยังพร้อมที่จะขึ้นมาลิเวอร์พูลเองแน่นอนเลยครับว่าต้อง คงมาตรฐานไว้และเพิ่มศักยภาพของตัวเองครับ ถ้าดูจากเกมแรกแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลยังมีอะไรต้องปรับอีกเยอะเลยครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับ อ่ะมาเรื่องของ คลิปนี้ดีกว่า สิ่งที่น่ารู้ครับหนึ่งเลยอเล็กซานเดอร์อีซักจะไม่ได้ลงเล่นนะครับ มหากาพย์เรื่องราวระหว่างอีซักนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไปครับ ในตอนนี้อีซักยังคงถูกแยกซ้อมเดี่ยวนะครับ ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของนิวคาสเซิลซึ่งในเกมวันจันทร์นี้ไม่มีชื่อแน่นอนครับเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์ครับเขาบอกว่า ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันจะจบลงแล้วนะ แต่จะจบแบบไหนก็ต้องรอดูกัน สโมสรต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ และจะทำเช่นนั้นในทุกสถานการณ์ ทีนี้มันสิ่งที่น่าจับตาก็คืออีซักกับลิเวอร์พูลเนี่ย จะได้สมหวังจะได้คล้องใจกันหรือเปล่า ในวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับนิวคาสเซิลแหละครับว่าจะหากองหน้ามาแทนได้หรือเปล่า นิวคาสเซิลเองต้องบอกว่าซัมเมอร์นี้เป็นซัมเมอร์ที่พวกเขา อกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับจริงๆอ่ะในเรื่องราวของกองหน้า เอ็ดดี้ฮาวเขาก็ยอมรับแล้วนะครับว่าเขารู้แล้วแหละตั้งแต่ปิดฤดูกาลครับว่าอีซักต้องการย้ายทีม นิวคาสเซิลก็พยายามที่จะหากองหน้าเพื่อมาทดแทนนะครับเล็งมาที่ชาวเปโด โอ้แล้วมาอูโกเอกิดิเก้เลียมดีแลบก็มี ล่าสุดก็เบนจามินเชสโกสี่เหล่านี้เนี่ยมันพลาดหมดเลยอ่ะบางทีเราก็เห็นใจในฝั่งนิวคาสเซิลนะเฮ้ยทำไมพวกเขาเนี่ย ถึง แต่ละคนนักเตะแต่ละรายไม่ย้ายมาที่นี่ครับ ส่วนเป้าหมายอย่างโยอันวิซ่านี่ไม่ใช่เป้าหมายที่นิวคาสเซิลกะจะมาแทนอีซัก แล้วก็ยังมีชื่อของตอนนี้นิโคลัสแจ็กสันแต่ก็ต้องแข่งกับแอสตันวิลล่าเหมือนกันที่ตอนนี้มี ข่าวที่ต้องการแจ็กสันนะครับ ก็จริงๆเราก็ต้องลุ้นให้นิวคาสเซิลน่ะ หากองหน้ามาได้นะแต่ตอนนี้ในตลาดอะชื่อที่จะมัน จะเป็นตัวท็อปที่สามารถเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ให้กับนิวคาสเซิลเนี่ยโหมันหายากแล้วเลยครับอันนี้ต้องรอดูกันครับในอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับกับการที่ตลาดยังเปิดอยู่ครับ ข้อ2ครับ อันนี้เป็นฝั่งลิเวอร์พูลบ้างครับเจเรมี่ฟริมปงบาดเจ็บกล้ามเนื้อครับ คำพูดที่อาร์เน่อ สล็อตเขาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมบอร์นมัธคือฟริมปงมีอาการตึงบริเวณ ต้นขาแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ สล็อตเองเขาให้เครดิตทีมแพทย์เอามากครับที่เตือน ทางสล็อตว่าเฮ้ยฟริมปงเนี่ยมีอาการแบบนี้นะ อย่าเสี่ยงเลยที่จะให้เล่นต่อถอดมาดีกว่า และสุดท้ายฟริมปงก็บาดเจ็บจริงๆครับและบาดเจ็บครั้งนี้ต้องพักยาวจนกว่าพักเบรก ฟีฟ่าเดย์ครับเท่ากับว่าจะหายไปในเกมเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็เจอกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์หน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้คอนเนอร์แบรดลีย์ครับอยู่ในช่วงเรียกความฟิตครับกลับมาซ้อมได้แล้วโจโกเมสก็พลาดการซ้อมหลายครั้งในสัปดาห์นี้แต่ ก็ยัง น่าจะมีชื่อแต่ไม่น่าจะสามารถที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ทีนี้ปัญหาก็คือใครล่ะจะเล่นแบ็คขวา เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปหน้าว่าตำแหน่งเนี้ยจะเป็นของใครอาร์เน่อ สล็อตเขาก็ได้พูดชื่อมาด้วยนะครับว่าเอนโดก็เล่นได้โซโบสไลก็เล่นดีครับและทีนี้จะเป็นใครล่ะ ข่าวดีอีกเรื่องนึงก็คือลิเวอร์พูลไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับก็มีแค่ฟริมปงนั่นแหละที่บาดเจ็บไป อาร์เน่อ สล็อตต้องปวดหัวกับการตัดตัว ให้เหลือ 20 คนครับกับการแข่งขันนี้ซึ่งชื่อที่ไม่น่าจะมีใน team sheet เนี่ยก็คือคอสตาซิมิกาสครับรวมถึงเทรนิโอนี่นะครับน่าจะหลุดจากทีม ส่วนโจวานนี่เรโอนี่เนี่ยก็มีโอกาสที่ต้องเล่นนะครับดาวเตะชาวอิตาเลียนวัย 18 ปีนะครับแต่คงไม่ได้ คือต้องตัดกองหลังแหละเพราะตอนนี้ก็มีฟานไดค์โกนาเต้ยืนพื้นไหนถ้ามีโกเมสถ้าจะเอาเรโอนี่มาเป็น ตัวสำรองอีกก็ต้อง น่าจะมีการตัดทางโกเมสหรือเปล่าหรือว่าจะมีใครที่จะหลุดออกไปเพราะว่าปกติแล้วใน รายชื่อสำรองเนี่ยตำแหน่งเซนเตอร์ก็เต็มที่ก็คือใส่2คนน่ะแต่ปกติแล้วก็ใส่คนเดียวนะครับ ก็แบ็คอีก1คนแล้วก็เป็นกองกลางกองหน้าอะไรประมาณนี้ก็ลุ้นกันครับว่าเรียวนี่จะมีชื่อหรือเปล่าครับในเกมนี้นะครับ ข้อ3ครับเนี่ยแหละครับ มาพูดคุยกันเลยดีกว่าใครจะเล่นแบ็คขวา แบรดลีย์คงยังไม่พร้อมที่จะออกสตาร์ตตัวจริงครับถึงแม้จะกลับมาซ้อมแล้วแต่ก็ยังเป็นการซ้อมเดี่ยวแล้วก็ ยังคงที่จะ เรียกความฟิตให้มันดีกว่านี้นะครับ ส่วนโกเมสล่ะ สล็อตก็บอกว่ายังไม่สามารถจะซ้อมแบบติดๆกัน3วันติดได้นะครับแน่นอนร่างกายของโกเมสคือคำถามทีนี้ก็เหลือวาตารุเอนโดครับเล่นมาแล้วในเกมนี้ก่อนนะครับ โดมินิก ซบอสไลในเกมปรีซีซั่นก็เล่นเหมือนกันกระทั่งเคอร์ติสโจนส์ก็เคยถูกเล่นตำแหน่งนี้มาแล้วเช่นกันตัวเลือกที่ไม่ใช่แบ็คขวาอาชีพนะเยอะแยะเลยนะครับ จริงๆกาเฟนแบกก็เล่นได้เหมือนกันนะในตำแหน่งนี้เนี่ยอาจจะมีการทดลองใช้อะไรต่างๆครับซึ่งเนี่ยเรามันต้องมาลุ้นกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรเลยครับว่าในตำแหน่งแบ็คขวาลิเวอร์พูลในตอนนี้เนี่ยโอ้โหจะเป็นหน้าที่ของใครในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ข้อต่อมาครับแอนโทนีกอร์ดอนครับนี่คือนักเตะที่จะนำแกนรุกของนิวคาสเซิลนะครับ เมื่อไม่มีอีซักนะครับ คาดว่าฮาวเนี่ยจะให้ ทางจาคอบแรมซี่เนี่ยออกสตาร์ทตัวจริงและจะน่าจะมีส่วนร่วมในเกมนี้ด้วย มาลิกเทียว แนวรับนะครับที่ดึงมาจากเอซีมิลานก็มีโอกาสจะได้ลงสนามแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะต้องเป็นมานั่งสำรองไปก่อนแล้วค่อยลงมาตัวสำรองส่วนโจวิลล็อกหายเจ็บน่องแล้วกลับมาได้แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ในเรื่องของกองหน้าเนี่ย กอร์ดอนก็คงจะต้องรับบทบาทเป็นกองหน้าหมายเลข9เลยครับแล้วก็ส่วนตัวรุกเนี่ยจาคอบแรมซี่ที่ดึงจากวิลล่าก็ต้องลุ้นว่าจะเบียดใครจะเบียดบาร์สหรือเปล่าเพราะฝั่งขวาก็เป็น แอนโทนีอิลังกานะครับตรงกลางก็จะประกอบไปด้วยโตนาลี่กีมาไลส์แล้วก็ โจลินตันอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าตาคร่าวๆของนิวคาสเซิลเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันว่าเฮ้ย11 ตัวจริงแล้วเราเปรียบเทียบกันแล้ว ทั้งลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลจะเป็นอย่างไรนะครับใน วันพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าจะเก็บรายละเอียดได้เยอะกว่านี้นะครับ ต่อมาครับเฟเดริโก เคียซ่าไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตเขาให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา จากเกมก่อนครับจังหวะป้งปิดบัญชีของเฟเดริโก เคียซ่านะครับ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย กำชัยได้สำเร็จนะครับอาร์เน่อ สล็อตเขาได้บอกอีกครับว่าถ้าเคียซ่าเนี่ยพร้อมมากขึ้นเขาก็มีโอกาสลงสนามครับเขาจะสร้างอิทธิพลต่อผลการแข่งขันแล้วก็ เวลาที่เขาลงสนามเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อเกมด้วยครับสิ่งสำคัญก็คือการรักษาสภาพร่างกายให้ได้แบบนี้ต่อไปครับผมเห็นเคียซ่าคนใหม่ในร่างที่แตกต่างไปจากฤดูกาลก่อนมากเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะเขาพลาดทั้งปรีซีซั่นที่แล้วนะครับและต้องปรับตัวเข้ากับจังหวะการเล่นที่มันเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกครับแต่ตอนนี้เนี่ยเคียซ่าอยู่ในสภาพที่ดีกว่านั้นเอามากๆครับหลายคนเอาใจช่วยนะครับเคียซ่า เพราะว่าทุกคนก็เห็นภาพจำในยูโร 2020 เลยครับที่อิตาลีเนี่ยคว้าแชมป์ได้เคียซ่าโดดเด่นมากครับแล้วทุกคนก็โหจำภาพเคียซ่าว่าเป็นนักเตะอิตาลีที่มีความคล่องแคล่ว สปีดจัดจบสกอร์ดี แต่พอมากับลิเวอร์พูลด้วยความที่เขาบาดเจ็บมาตลอดก่อนหน้านี้ทำให้เคียซ่าเนี่ยสภาพร่างกายมันโรยไปแต่ตอนนี้ในเมื่อเขากลับมาฟิตแล้วเนี่ยเขาก็สร้างประโยชน์ให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับถ้าเขาได้ลงสนาม บรรยากาศเดือดที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับต้องบอกว่าเรื่องราวมหากาพย์อีซักลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลยังคงดำเนินต่อไปเลยครับและการไปเยือน ของลิเวอร์พูลที่นี่เนี่ย มันต้องโดนต้อนรับแบบหนักหนาสาหัสเลยแหละ เดฟแบล็กนะครับนักเขียนและก็เป็นแฟนบอลของนิวคาสเซิลนะครับ กล่าวถึงบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับว่ามันจะโหดแน่นอนครับ วันจันทร์มันเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยเป็น Black Holiday นะครับแฟนบอลทั้งสองทีมก็น่าจะเต็มที่กันสุดๆแฟนบอลนิวคาสเซิลไม่ชอบวิธีที่ลิเวอร์พูลเนี่ยถูกมองว่า ทำตัวอะไร ประมาณว่าแบบ จะไปซื้ออีซักอะประมาณนี้นะครับแต่ข้อเท็จจริงก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับและนิวคาสเซิลก็ตอบปฏิเสธเท่านั้น ในโซเชียลเนี่ยมีการหยอกล้อกันไปมาครับแล้วตัวทางแบล็กเนี่ยมองว่ามันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะกับการกระทำแบบนี้เนี่ยแต่ไม่ว่าอย่างไรครับนี่คือเกมใหญ่นะครับ และบวกกับวันหยุดที่เนี่ยช่วงนี้เป็นวันหยุดที่นั่นด้วยเนี่ยแล้วก็ประกอบกับประเด็นของอีซักก็จะทำให้บรรยากาศเนี่ยมันจะดุเดือดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาครับอูโก้เอกิดิเก้นะครับมีลุ้นเทียบสถิติแดเนียลสเตอร์ริดจ์ครับ เอกิดิเก้ก็เริ่มบทบาท ชีวิตใหม่กับลิเวอร์พูลเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมครับทั้งในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เจอกับคริสตัลพาเลสยิงได้อีกในเกมเจอกับบอร์นมัธและถ้าหากตัวเอกิดิเก้ยิงได้ในเกมนี้อีกนะครับเขาจะกลายเป็นผู้เล่นคนแรกของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่แดเนียลสเตอร์ริดจ์ครับยิงได้3นัดติดต่อกันในการลงสนาม3นัดแรกให้กับสโมสรเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมปี 2013 นะครับผ่านไป 12 ปี ก็ยังไม่มีคนทำได้และเอกิดิเก้ก็รอเป็นคนนั้นอยู่ และเอาจริงๆถ้าเอกิดิเก้ยิงใส่นิวคาสเซิลได้นะมันจะยิ่งชอกช้ำให้กับนิวคาสเซิลอีกนะครับเพราะว่าเอกิดิเก้ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของนิวคาสเซิลนะครับเอ็ดดี้ฮาวก็บอกโอ้โหเสียดายครับนักเตะคนนี้เก่งครับแต่สุดท้ายแล้วก็เสียให้กับลิเวอร์พูลไปนะครับ ประเด็นข้อสุดท้ายครับผู้ตัดสินครับเป็นไซมอนฮูเปอร์นะครับเกมนี้ก็จะมีฮูเปอร์นะครับ เป็นผู้ตัดสินและแฟนบอลลิเวอร์พูลคงจำไม่ดีครับว่าเฮ้ย ฮูเปอร์เนี่ยเคยมีประวัติอะไรกับลิเวอร์พูลบ้างย้อนกลับไปในฤดูกาล 2023-2024 เขาเนี่ยแหละครับเป่าเกมในนัดที่ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้สเปอร์ 1-0 และปฏิเสธลูกยิงของลุยส์ ดิอาซนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดถึงนะเรื่องวันนั้นมันก็ผ่านมาแล้ว2 ปีมาเริ่มใหม่ดีกว่าไม่เอาไม่พูดส่วนทีมงานคนอื่นเนี่ย ไลน์แมนจะเป็นแอดเรียนโฮมนะครับแล้วก็ไซมอนลอง ห้อง VAR จอห์นบรูคส์ครับทำงานร่วมกับสตีฟเมเดดิตนะครับแล้วก็จะมีผู้ตัดสินที่ 4 อย่างโทนี่แฮริงตันนะครับ ย้อนไปซีซั่นที่แล้วอาร์เน่อ สล็อตก็ไม่ค่อยจะปลื้มการทำหน้าที่ของบรูคส์เท่าไหร่นะครับและหวังว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรต้องมาพูดอะไรกันอีกนะครับโอเคเนื้อหาในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเอามาฝากสั้นๆมาพูดคุยกันสบายๆในวันหยุดนะครับแล้วค่อยมา เก็บแรงพักผ่อนครับคืนวันพรุ่งนี้ครับเวลา 2:00 นตื่นมา บางคนก็อาจจะไม่นอนนะครับอยู่ยาวเลยบอลจบ 4:00 นออกจากบ้าน 6 โมงเช้าก็ไปเลยครับส่วนตัวผมเองถ้าดูบอล จบ 4:00 นผมทำงาน 7 โมงผมต้องออกจากบ้านตั้งแต่ ก่อน 6 โมงแน่นอนว่ามันต้องมีตัวช่วยนะครับอย่างผลิตภัณฑ์ Dip CBD ครับทำให้คุณเนี่ย ไม่ต้องแบบตื่นมาแล้วรู้สึกงัวเงียอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ใช่เป็นคนที่เครียดนะครับแต่มีเรื่องของการนอนครับนอนน้อยครับเพราะโหต้องพากบอลอีกไหนก็ต้องตื่นมาทำงานมาสรุปคลิปให้เพื่อนๆได้รับฟังแต่นี่มันเป็นสิ่งที่ผมสนุกนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำแต่อย่างไรก็ตามการพักผ่อนมันสำคัญครับซึ่งผลิตภัณฑ์ของ Deep CBD จากกัญชงนะครับช่วยได้แน่นอนครับใครที่มีปัญหาอย่างที่ผมบอกไปเรื่องของความเครียด นอนหลับไม่สนิทมีปัญหาเรื่องของการนอนที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับตัวนี้ช่วยเขาได้แล้วก็ไปปรึกษาได้เลยนะครับทางช่องทางที่ผมให้ไว้ทางด้านล่างนี้นะครับมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาฟรีนะครับโอเคในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ในพรีวิวเกมลิเวอร์พูลบุกเยือนนิวคาสเซิลครับ